สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกินะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างมาว่ามีการพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับยูกิแล้วอย่างตอนนี้นะคะยูกิเองก็ถือได้ว่ามีผลงานเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะสำหรับผลงานของเธอนะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างได้มีการพูดถึงนะคะว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็มีงานออกมาเนี่ยก็ปังตลอดแล้วเธอเองก็เป็นคนหนึ่งที่แต่ละงานเนี่ยนะคะเธอก็ทุ่มเทเต็มที่นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็มีแฟนคลับมีแฟนๆที่มารับชมเธอที่หน้าเวทีเนี่ยอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะสำหรับยูกิแล้วเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นผลงานของเธอเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยโดยตลอดนะคะแล้วอย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่ายูกิเนี่ยนะคะ เธอเองเนี่ยนะคะได้มีการเดินทางไปทำงานที่ลาวนะคะในวันที่ 22 ธันวาคมก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เธอเนี่ยนำทัพทีมงานนะคะทั้งอาจารย์นักดนตรีทีมแดนเซอร์ทีมพี่ๆทีมงานต่างๆเนี่ยนะคะไปจัดคอนเสิร์ตนะคะอยู่ที่ลาวเพราะว่าครั้งนี้นะคะก็เหมือนว่าแฟนๆชาวลาวเนี่ยนะคะก็เป็น FC เธอก็ค่อนข้างเยอะแบบว่าที่รอติดตามรอชมเธอนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้เองเนี่ยนะคะที่เธอได้มีการไปทำงานที่ลาวเนี่ยนะคะก็ได้มีโอกาสแบบว่าไปพบปะแฟนคลับด้วยนะคะแล้วครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสเที่ยวด้วยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นเธอเนี่ยได้มีการไปเที่ยวที่สปป.ลาวกับพี่ๆทีมงานหลายๆคนนะคะแล้วครั้งนี้นะคะเธอก็ยังได้มีการแต่งชุดนะคะเป็นชุดนะคะประจำชาติลาวเป็นชุดผ้าไหมที่ถือได้ว่าสวยมากๆยูกินะคะเธอก็ได้มีการใส่แล้วก็เที่ยวนะคะก่อนที่จะลุยงานในตอนเย็นนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ ที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นกันนะคะสำหรับยูกินะคะซึ่งเธอเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าแบบเต็มที่มากๆนะคะแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการแบบว่าพูดถึงนะคะว่าเธอเองเนี่ยก็ถือได้ว่าครั้งนี้ก็ตั้งใจทำงานเนี่ยอย่างเต็มที่นะคะแล้วเธอก็บอกนะคะว่างานครั้งนี้เธอเองก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มางานที่สปป.ลาวนั่นเองนะคะเธอก็อยากจะทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะแบบว่า สนุกไปกับเธอนะคะในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เห็นทีมงานไปเนี่ยก็ถือได้ว่าคนขึ้นไปเนี่ยเยอะมากๆก็ถือได้ว่าถือโอกาสเที่ยวด้วยนั่นเองนะคะก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะมาเยอะอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆหลายๆคนนะคะ FC เนี่ยก็ส่งกำลังใจนะคะผ่านทางโซเชียลนะคะก็อาจจะมีไลฟ์สดให้เราเนี่ยได้รับชม หรือว่าก็อาจจะมีแบบว่าบรรยากาศนะคะเป็นภาพบรรยากาศออกมาเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะคะ โดยงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นงานอยู่ที่ ST Vegas เวียงจันทน์นะคะ อยู่ที่ประเทศลาวนั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ยูกิเนี่ยได้มีการไปเยือนเวียงจันทน์แล้วก็ได้มีการไปจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย ก็รับรองนะคะว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในงานนะคะที่น่าสนุกมากๆแฟนๆก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ ยังไงนะคะเราก็เชื่อได้เลยนะคะว่างานในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะสนุกนะคะแล้วก็ครบรสอย่างแน่นอนแฟนๆนะคะ ก็จะได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะ ร่วมส่งแรงเชียร์ให้กับยูกิในงานครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ